จากผมไปดูหนูรอบแรกมานะครับเพื่อนๆก็ได้2แต้มนะครับพันชินได้หนูพุก1ตัวผมได้หนูแผง1ตัวนะเพื่อนๆนะส่วนพันนโมกลับด้านพลาดครับ เมื่อกี้ก็พลาด 4-5 เที่ยวนะเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าหนูอะไรจะเป็นหนูลิงก็ไม่ใช่นะแต่มันมีขี้ใหญ่อยู่นะน่าจะเป็นหนูแผงแต่ว่ามันคงไม่จังเพื่อนๆก็อยู่วนอยู่ประมาณ 4-5 รอบก็ลั่นอยู่งั้นเพื่อนๆผมก็พยายามจะ กระเถิบกลับให้มันอยู่ให้มันเข้าหนูมันน่าจะเข้าหลังกลับนะมันถึงไม่จังนะเพื่อนๆนะจะ พยายามถอยกลับมาให้มันเข้าข้างในได้ นะก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเล่าเรื่องสมัยก่อนนะครับเพื่อน ก็เรื่องสมัยก่อนของผมก็ FC วันนี้ FC ก็ให้มา แบงค์แดง1 2ใบนะฮะแล้วก็แบงค์ เขียวๆอีก1ใบนะครับผมบอกว่า เป็นสปอนเซอร์ให้นะเป็นกำลังใจให้ก็ให้ผมเล่าเรื่องสมัยก่อนชอบฟังมากเลยโอเคครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องเล่าของ ครูบาอาจารย์ผมนะครับผมที่ว่าเคยเล่าให้ผมฟังนะ เพื่อนๆบางคนบอกว่าลองเล่าเรื่องผีกระหังให้ฟังหน่อยได้ไหมพอผีกระหังมันมีจริงไหมแต่สำหรับผมเองก็ ยังไม่เคยเห็นแบบจะๆสักทีนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเคยถามครูบาอาจารย์ว่า ผีกระหังเกิดจากอะไรครูบาอาจารย์ผมบอกว่าเกิดจากแรงครู แรงครู แรงครูเป็นแบบไหนครับอาจารย์ก็เคยถามนะแรงครูหมายถึงว่าครูเขาสาปเขาแช่งไว้กับการเรียนวิชาบางตัวหรือวิชาบางจำพวก อย่างวิชาบังฟันอย่างนี้นะเพื่อนๆวิชาบังฟันวิชา ฝังรูปฝังรอยวิชาคงทนคงเนื้อคงหนังคงกระดูกอะไรพวกนี้หมายถึงวิชาหนังเหนียวอะไรเงี้ย หรือวิชาเกี่ยวกับการทำคุณไสยเกี่ยวกับการพรากชีวิตจากของผู้อื่นนะครับเพื่อนๆพวกนี้จะมีแรงครูที่แรงมากเลย ก็จะเป็นวิชาที่จะ โดยครูบาอาจารย์ก็สาปไว้ การขึ้นครูของพวกนี้เพื่อนๆผีกระหังเนี่ยการที่เป็นผีกระหังเนี่ยเขาบอกว่ามันมีครูโดยตรงนะ ขนาดโจรเนี่ยการเป็นโจรเป็นขโมยเขายังมีครูบาอาจารย์นะเพื่อนๆเชื่อผมไหมมีนะครับ แต่การมีกระหังเนี่ยเขาจะมีครูของเขาครูของเขาก็จะแปลกๆหน่อยนะเพื่อนๆนะ การยกครูของเขานี่มีอะไรบ้างก็จะมีสากตำข้าว2หัว นะเพื่อนๆยาว ประมาณ เขาบอกว่าให้วัดจาก เนี่ยจากหน้าอกถึงแขนนะสุดแขนของตัวเองอีกข้างนึงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้แต่ต้องอยู่ระหว่างกลางลิ้นปี่นะให้วัดไปนะให้มี2หัวนะครับสากตำข้าวจาก ทำจากไม้ ไม้ค้ำเกวียน ต้องทำจากไม้ค้ำเกวียนเท่านั้นผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะทำไมต้องทำจากไม้ค้ำเกวียน นะ แล้วก็2กระด้ง1คู่ นะ3เทียนไหว้ผี หมายถึงว่าเทียนเนี่ยที่เขาเคยจุด ไหว้ผีหรือว่า กระทงหน้างวนที่เขาเคยไปไหว้ผีตามทางสามแพร่งนะครับเพื่อนๆ7คู่ 7 คู่ ต้องเป็นเทียนที่ไหว้ผีแล้วนะครับ7 คู่ หรือไหว้หน้าเมรุ7 คู่นะครับ ต้องเป็นเทียนที่ใช้แล้วที่ใช้สำหรับไหว้ผีนะเพื่อนๆนะ ที่ว่ามันดับแล้วมันไม่ไหม้จนสุดเทียนนะเพื่อนๆที่มันดับเอง 4 เครื่องในไม่ว่าจะเป็นเครื่องตับเครื่องในวัวควายหรืออะไรก็ช่างแล้วแต่อาจารย์เขาจะให้แล้วก็เลือดอีก1แก้วนะฮะ1ถ้วยหรือ1แก้วประมาณนั้นแล้วก็เหล้าขาวขวด เหล้าโลงไม่ใช่เหล้าขาวหรือเหล้าโลงเหล้าต้มนะฮะก็ประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะอาจบางเจ้าอาจจะมีพระดอกไม้7สีดอกไม้7สี7อย่างดอกไม้7อย่างไม่ใช่สี7อย่าง อาจจะมีผ้า3สีหรืออะไรก็แล้วแต่ธูปอะไรประมาณนั้นเขาก็จะมีของเขาแต่เป็นครูที่มันแปลกๆและเป็นครูที่เป็นครูอาถรรพ์นะเพื่อนๆที่ผมเคยฟังมานะ เดี๋ยวนี้ไอ้ครูบาอาจารย์สมัยก่อนที่เขาเคยมีความรู้ทางนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็ตายจากเราไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นที่ว่าเราเคยรับทอดสืบทอดจากว่า เล่ารุ่นสู่รุ่น แต่เขาก็จะมีตำราของเขาเป็นตำราใบข่อยใบลานก็แล้วแต่นะบางทีก็อาจจะเป็นขอมเหนือขอมกลางขอมอีสานหรือขอมเสี้ยนแล้วแต่ของเขา มันจะมีอยู่ในนั้นหมดเลย เป็นคาถาบางตัวแล้วก็จะมีการสาปแช่งของครูบาอาจารย์เขามีก่อนที่จะเรียนคาถาพวกนี้เขาบอกว่าให้สาบานเลือดด้วยหมายถึงว่าเราอะก่อนจะเรียนเนี่ยเขาจะบอกให้เรากรีดเลือดสาบานว่าให้ลงสมุดหรือลงหนังสือหรือลงอะไรก็ช่างให้สาบานว่าถ้าเราทำผิดครูนี้ไปเขาให้เป็นผีแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นที่ครูบาอาจารย์เขาสาปเขาแช่งของเขาไว้ นะเพื่อนๆเป็นแบบนั้น ให้มันตายไปคู่ตัวกับเราเขาก็เรียนวิชาพวกนี้นะ เวลาผิดไม่ได้นี่คือ บางคนเขาจะเรียกไอ้ผีบ้าผีบ้าพวกนี้เวลามันผิดครูแล้วเนี่ย มันร้อนมันลนมันก็จะเอาของสิ่งนั้นเนี่ย ที่ไปยกครูมันเนี่ยครูบาอาจารย์เขาว่าเขาสั่งให้เอาสากเอา กระด้งไปให้ใช่ไหม เขาเอาไปแล้วเขาเอาไปไว้ทิ้งที่บ้านเขากี่คืนก็ช่างอาจจะไปทิ้งคืน2คืนหรือ3คืน7คืนก็แล้วแต่ถึงเวลานั้นเวลาเราเรียนแต่เขาจะเอาของที่เราไปยกให้เขาเนี่ยเอามาให้เราคืนแล้วให้เราทำหิ้งบูชาให้เอาไว้ที่สูงอย่าเอาไปข้ามอย่าไปให้การคลำนี่อาจจะห้ามให้ลูกเมียที่เป็นผู้หญิงไปแตะต้องหรือการที่ว่าใครมีประจำเดือนอย่าไปแตะอย่าไปต้องอย่าไปข้ามของเขา ครูพวกนี้คือของเขาจะไว้อยู่สูงเลยห้ามให้ใครไปแตะไปต้องเลยเพื่อนๆถึงเวลาวันสำคัญเขาก็จะใช้เครื่องในหรือตับควายตับควายเผือก ตับควายฟ้าผ่าหรือตับเป็ดตับไก่อะไรก็แล้วแต่ที่หากันแทนไม่ได้ก็อาจจะเป็นตับไก่ตับอะไรสดๆขึ้น ประมาณนั้น แต่ขึ้นแล้วเราต้องลาแล้วเราต้องกินหมายถึงว่าหั่นเอามากินนิดนึงพอลาจากครูบาอาจารย์แล้วเรากินเดนครูคือเราจะต้องตัดเอามากิน อะไรประมาณนั้นเพื่อนๆนะก็ประมาณนี้ที่ผมจำได้ที่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังนะ แต่ถามว่าครูบาอาจารย์ผมได้เรียนไหมครูบาอาจารย์ผมบอกว่าเขาเรียนแต่เขาก็ไม่ได้สืบทอดให้ใคร นะเขามีวิชาเขาเรียนทุกอย่างเขาเรียนเกี่ยวกับวิชา คนเราจะเรียนสายแก้ต้องเรียนการทำก่อนนะเพื่อนๆนะจะเรียนแก้เขาได้ต้องรู้จากการทำซะก่อนนะต้องรู้ว่าเขาทำมายังไง เราถึงจะรู้ว่าเราจะแก้ยังไงบางคนเนี่ยเรียนแก้เดี๋ยวแต่ไม่รู้ว่าเขาผูกไง ไม่ได้นะเพื่อนๆของพวกเนี้ยบางคนเขาเรียนคู่นะเรียนคนนี้เขาเรียนแก้อีกคนนึงเขาเรียนทำ เรียนกระทำเขาอีกคนนึงต้องมีมาแก้กันต้องเรียนคู่บางคนเรียนคนเดียวแต่ต้องเรียนทำก่อนแล้วค่อยมาเรียนแก้ที่หลังนะเพื่อนๆเขาเรียกเรียนผูกต้องมีเรียนแก้ใช่ไหม เรียนในคนคนเดียวแต่วิชาบางวิชาเนี่ยไม่สามารถสอนได้ทุกคน บางคนเรียนให้ตายก็ไม่ติดเรียนให้ตายก็ไม่เป็น ไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขาได้แค่งูปลาแต่บางคนเนี่ย ท่องนิดๆหน่อยๆบางทีนึกนี่เป็นเลยได้เลย ของพวกนี้มันเลือกเจ้าของนะเพื่อนๆเรื่องจริงนะ คำว่าผีกระหังเนี่ยบางทีเนี่ยมันมีสองจำพวกนะจำพวกแรกมีผีด้วยแรงขู่ หมายถึงว่าใช้กระด้งการบินการอะไรครับบางคนนี่ผมเคยฟังนะว่าผีกระหังจะมีหางที่จริงมันไม่มีหางหรอกเพื่อนๆ ผีกระหังจะไม่มีหางนะไม่มีหาง ไม่มีหางนะครับ ที่ว่าบางคนเขาว่ามันหางมันไม่ใช่นะ เขาบอกว่ามันจะมีสากอันเล็กๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องมีสากอะไรน้อยมันสำหรับห้อยเอว แล้วก็เอาไปเหน็บบางทีเอาไปเหน็บที่หลืบก้นเหน็บไว้ มันจะเหน็บเอาไว้ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมหรือบางทีเขาบอกว่าเขาเรียกไม้แก่งดากผมไม่เข้าใจครับถ้าภาษาอีสานก็เรียกว่าไม้แก่งไม้เช็ดตูด มันจะมีไม้เช็ดตูดคอยเหน็บ ไว้ที่ก้นมัน เวลามันไม่เห็นใครไม่เห็นคนมันไม่ทำอะไรก็ช่างมันก็จะดึงมาดมดมแล้วก็ไปเหน็บไว้ผมเขาว่าอย่างนี้นะเขาว่าแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะเขาว่ามันจะชอบดึงแล้วเอามาดมแล้วก็ไปเหน็บไว้มันถึงไม่ชอบให้ใครอ่ะมาจับก้นมันมันไม่ใช่มีหางนะเพื่อนๆมันบอกว่าบางคนเขาบอกเป็นสากเล็กๆแต่บางคนเขาบอกว่า มันเป็นไม้ สำหรับเช็ดตูดมันนั่นแหละ มันชอบดึงแล้วมาเช็ดก้นแล้วมันเอามาดมแล้วมันก็ไปเก็บไว้เหมือนเดิมเหมือนยาดมเรามั้งไอ้เหี้ยผมก็ มันเป็นเรื่องเล่าจากคนที่คนเฒ่าคนแก่ครูบาอาจารย์ที่เขาเล่าให้ฟังนี้นะเพื่อนๆนะ ครูบาอาจารย์ผมนี่ก็อายุประมาณเกือบ100แล้วตอนนี้ก็เสียไปแล้ว ท่านก็เสียไปหลายสิบปีแล้วเพื่อนๆจะตก20 ปีแล้วจากไปแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านนี้ท่านอยู่ทางพิษณุโลกครับเขาก็เล่าให้ผมฟังนะ มนต์บางตัวบางอย่างเนี่ย <coughs> อีกจำพวกหนึ่งคือ กระหังทางสายเลือด พวกนี้จะติดต่อกันทางไหนคือว่าหนึ่ง กินข้าว หม้อเดียวกันครบ3 ปี หมายถึงว่าลูกชายนะสมมติว่าลูกชายเนี่ย ยังอายุเล็กๆอยู่ พ่อเนี่ย เขาจะไม่กินเขาจะหุงต่างหาก ผัวเมียนี่เขาจะรู้กันว่าผัวเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะเขาจะสั่งเมียเขาเลยว่าเขาจะไม่กินข้าวรวมแล้วเขามีบ้านเนี่ยเขาจะแยกบ้านไปอยู่ตามป่าตามเขาเขาจะอยู่ไกลคนอื่นเลยเขาจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะเพื่อนๆตอนกลางวันก็เหมือนคนธรรมดานี่เนี่ยออกไปทำมาหากินอะไรได้แต่ส่วนมากเนี่ยพวกนี้เขาจะชอบแบบว่านุ่งผ้าขาวม้าแล้วก็มัดปิดเลยก้นมาหน่อยหนึ่งเหมือนก็มัดเลยก้นมัดเลยก้นมาไว้ปิดลงมาให้ลึกๆผมเขาบอกว่าเขากลัวคนจับก้นหรือจับโดนไม้เช็ดก้นเขาว่าอย่างนั้นนะไม้เหน็บก้นอะไรประมาณนี้นะเขาว่าอย่างนี้นะ และไอ้ที่บอกว่าเชื้อไอ้กระหังเชื้อเนี่ยทางสายเลือดเนี่ยบอกกินข้าวครบ3 ปี เวลาเนี่ยลูกชายอายุได้ประมาณสัก18 19หรือ20เนี่ย มันจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งไม่สามารถเลือกได้ทุกคนมันต้องมีคนหนึ่งถ้าสมมติมีลูกชาย4คนก็ช่างนะ มันต้องเอา1ใน4คนนั้นให้เราเลือกเอาคนไหนสมมติว่าชอบคนโต เวลาพ่อหุงข้าวจะกินข้าวจะกินรวมกันก็ช่างแต่ตักหม้อใครหม้อมันพ่อจะตักข้าวที่พ่อหุงให้ลูกกิน ลูกก็ห้ามกินข้าวหม้ออื่นไปกินปนกับใครก็ไม่ได้ ต้องกินข้าวหม้อเดียวกับพ่อเท่านั้นเฉพาะพ่อที่หุงเท่านั้นแม่ก็หุงให้คนอื่นกินก็ไม่เป็นไร เวลาลูกจะกินอิ่มๆก็พ่อจะตักข้าวให้ลูก ข้าวหม้อนั้นกับข้าวกินรวมกันได้ยกเว้นข้าวนะครับเพื่อนๆยกเว้นข้าวผมก็ไม่รู้ว่าทำไม จนครบ3ปี ลูกถึงจะติดเชื้อกระหังโดยสมบูรณ์ แล้วพ่อนั้นก็จะมีอันเป็นไปหรือไหลตายหรือว่าเป็นอะไรตายไปสักอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆแต่จะไม่ตายโหงเด็ดขาดคือ จะแก่ตายหรือว่าผอมตายหรือเป็นอะไรตายหรือหลับตายไปเฉยๆเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้ เขาบอกกระหังเชื้อนะจะเป็นลักษณะนี้แต่จะไม่ใช่กระด้งบิน คือพวกเนี้ยเขาจะมีเชือกประกำของเขาไม่ใช่เชือกประกำช้างนะเพื่อนๆนะเชือกชนิดเนี้ยมันจะทำมาจากหนังควาย หรือเชือกผูกคอคนตาย หรือว่าเชือกประจำครูของเขาเขาจะทำให้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำให้โดยแบบไหนหรือยังไงประจำตระกูลเขาทำให้แบบไหนผมก็ไม่เข้าใจนะเขาบอกว่ามันจะมีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง เขาบอกว่ามันจะใช้รัดเอวรัดขา ขาเนี่ยมันจะต้องบิดเป็นเกลียวกันอย่างนี้แล้วก็ใช้เชือกชนิดเนี้ยรัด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 มันจะไม่ใช่กระด้งบินนะเขาบอกว่ามันจะใช้พังผืดหนังตัวเองบิน เขาบอกว่ามันมีอยู่2ชนิดผมก็ไม่รู้ มันจริงหรือเปล่าเวลาคนใน Google มันก็ไม่มี ก็มีกระหังอยู่ชนิดเดียวแต่ครูบาอาจารย์บอกมันมีอยู่2ชนิดจริงๆนะครับก็ว่างี้กระหังเชื้อกับกระหังครูเขาว่างี้นะ เขาบอกเวลามันจะบินไปหากินเนี่ยมันจะฉีกพังผืดตัวเองออกมา แล้วก็ใช้จากการล่อนเหมือนบ่างเหมือนเพื่อนมันไม่ใช่กระพือบินนะมันก็จะล่อนไปแต่ลักษณะการล่อนของมันเนี่ยเหมือนว่ามันจะล่อนไปได้เรื่อยๆล่อนไปเรื่อยๆเวลามันจะลงมันก็กระพือจะบินให้สูงมันก็กระพือทีนึงมันก็ขึ้นล่อนสูงแต่นี่ก็จะล่อนเอา มันจะล่อนเอามันเหมือนบ่างเหมือนเพื่อนมันบอกลักษณะเหมือนบ่าง ล่อนเอาแต่ขามันเองมันก็จะใช้เชือก ที่ครูบาที่พญาหรือว่าบรรพบุรุษว่าเขาทำให้พันให้เสียงขับลั่นอีกพันขานะเพื่อนพันขาพันให้เป็นเกียร์ไว้พันให้ขาเหมือนหางอ่ะเหมือนหางสัตว์อ่ะมันก็ล่อนไปหากิน แต่กระหังชนิดเนี้ยจะไม่หากินในหมู่บ้านครับจะออกไปหากินตามป่าช้าหลังวัดหรือเข้าป่าลึกๆไปเลยถึงจะไปประมาณชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงก็กลับละจะไม่ออกแต่หัวค่ำเขาบอกว่าหลังเที่ยงคืนเดือนดับถึงจะออกไปถ้าเป็นเดือนหงายเดือนอะไรจะไม่ออกพวกนี้จะอดยอมอดจนถึงเดือนดับนะเพื่อนๆเขาบอกว่า เวลาเดือนนึงอ่ะจะออกหากินแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นจะไม่เหมือนกระหังคูกระหังแรงคูเนี่ยพวกนี้จะหากินทุกวันมืดนี่ออกแล้วออกโดยแรงคูที่ผิดคลำนะฮะออกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่านะเพื่อนๆนะผมก็ ก็จะมีเรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนๆนะให้ฝากติดตามผมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอ้ายเสือพาลุยเลยนะครับเพื่อนๆมีเรื่องอะไรสมัยก่อนจะเล่าให้ฟังอีกไหมก็รอติดตามนะครับผม เรื่องกระหังนี่ถามว่าผมเคยเห็นไหมเคยอะไรก็ไม่แน่ใจ ผมเองก็ไม่แน่ใจเคยแต่ได้ยินจากคนนั้นคนนี้เล่าเมื่อสมัยก่อนนี้เมื่อแต่ก่อนนี่ก็สมัยผมยังเป็นวัยรุ่นที่กำลังหนุ่มอ้อๆเลยนะฮะก็ที่บ้านผมก็มีข่าวเรื่องกระหังเหมือนคนนั้นเห็นกระหังคนนี้เห็นกระหังไอ้ผมนี่แม่งพยายามจะหาดูให้ตายยังไม่เคยเจอเลยพยายามไปดักดูทั้งคืนนะคนนู้นเห็นที่แกมาเนี่ยข่าวดังว่าผีกระหังผีกระหังนะที่บ้านผมนะเมื่อก่อนเนี่ยนะดังว่าผีกระหัง ผมนี่พยายามจะไปดักดูผมไม่ได้กลัวนะผมพยายามไปหาดูไม่เคยเจอเลย คนนู้นก็เห็นคนนี้ก็เห็นไอ้เราก็อยากจะเห็นแต่ผมว่าไม่ใช่นก <laughs> ไม่ใช่ผีกระหังแล้วผมว่าจะเป็นนกปากห่างมากกว่าแล้วมโนส่วนมากจะมโนกันทุกคน <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ช่องอ้ายเสือพาลุยนะเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าสมัยก่อนให้ฟังอีกนะครับเพื่อนๆถ้าอยากฟังเรื่องอะไรก็ขอให้คอมเมนต์มานะครับผมผิดพลาดประการใดหรือเล่าไม่สนุกไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มานะครับผม วันนี้เรื่องเล่าสมัยก่อนก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผมครับ